วันนี้ผมพามาดูมันแว็กซี่นะฮะ ไปถอนมาแล้วหกเดือนเต็มหกเดือนเต็ม ได้แค่นี้เอง นี่ฮะ มาอีต้นเนี้ย ที่ถอนไม่ใช่อะไร มันเอียงกระเทเล่อยู่ท่านี้ผมก็คิดว่าเฮ้ยมันจะมีหัวหรือเปล่าวะ ผมก็เลยไปดึงขึ้นมา สรุปว่าได้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ห้าหัวเป๊ะเลยดู นี่นะ ได้แค่ห้าหัวมันเอียงอยู่อย่างเงี้ย ผมว่าเฮ้ยมันมีหัวเปล่าวะผมก็เลย ไปดึงมาดู มันได้หกเดือนพอดีไอ้แปลงเนี้ย หน้าบ้านผมเองเดี๋ยวมาวัดขนาดกันเลยนะฮะขนาด ขนาดที่ได้ก็คือ ขวดน้ำทั่วไปนะฮะขวดน้ำนี่ นี่นะ ดูดิ นะมันจะมีหัวใหญ่ของมันหัวสองหัว แล้วที่เหลือเป็น เป็นหัวเล็กนะฮะ นี่ เป็นหัวเล็ก คือมีหนึ่งสองสามสี่ห้ามันเอียงอยู่ท่านี้ ผมก็ว่าเฮ้ยมันจะมีหัวหรือเปล่ามันเนี่ยหัวมันขึ้นอยู่บนไงมันเลยไม่โตอยู่หัวเนี้ย ผมก็เลยถอนมาดู นี่ครับมันแว็กซี่ หกเดือน นะฮะหกเดือนเต็ม นี่เดือนตุลาคมหกเดือนเต็มนับแล้วแปลงนี้หกเดือนเต็ม ปลูกที่หลังเขาแปลงนี้ ก็ ความยาวนะครับความยาวของมันก็ ปั๊บปั๊บ อ่าประมาณสองเท่าของขวดน้ำขวดนี้ นะฮะขวดน้ำ ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยหกร้อยมิลลิลิตร ขวดน้ำทั่วไปนะ นี่ฮะ ถ้าถ้ามันดกกว่านี้สักเจ็ดหัวอะไรเงี้ยสักเจ็ดหัวเนี่ยผมว่าแจ๋วเลย สำหรับมันแว็กซี่แต่ต้นนี้มันมีปัญหาคือมันโค่นแล้วมันอยู่อย่างเงี้ยท่าเนี้ย อันนี้ก็โดอยู่อย่างเงี้ยผมก็ เฮ้ยมันมีหัวเปล่าวะแล้วเมื่อเช้านี้ตื่นเติมน้ำไปฉีดยา ลืมไปเอายาแบบว่ายาเหลือๆสาดสาดสาดไว้แบบล้างล้างสาดมันขาวขาวผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเพี้ยแป้งหรือเป็นเชื้อราผมเลยถอนออกมาปึ้มสรุปไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับก็ความใหญ่ก็ยาวประมาณนี้ฮะนี่เห็นไหม ก็คิดดูแล้วกันหกเดือนได้ขนาดนี้แล้วมันยังเหลือเวลาอีก สี่ห้าเดือนห้าเดือนมันประมาณสิบเอ็ดเดือนถึงหนึ่งปีนะครับกว่าจะขุดมันก็จะใหญ่ไปอีกนะฮะ ความสมบูรณ์ของต้นก็อยากเห็นดูในคลิปนะครับ ต้นผมงามมากนะฮะแล้วก็ เนี่ย ถามว่ามันจะได้กี่โล ตอนนี้ก็ประมาณ สามสี่โลละตอนเนี้ย แต่มันแท็กซี่เดี๋ยวถ้าได้อายุปุ๊บหนักแน่นอน หัวนึงอย่างนี้ก็ต้องมีกิโลนึง นะครับแล้วอีหัวนี่ยาวด้วย เห็นไหม ยาวเป็นศอกใช่ไหมดูดิ ป้าผมบอกไม่อยากให้ถ่ายเลยมันมันไม่ดกแต่มันมันเอียงท่าเนี้ยเราก็ไม่รู้จะมีหัวหรือเปล่าเลย เราไปเห็นขาวๆนี่คราบยาขอมาฟึบ อ่ะเอาไปเชื่อมเลย เอามา เดี๋ยวเราจะเอาเอาไปทำเมนูนะนะครับ อะไรนะ มันเชื่อมมันเว็กซี่เชื่อมนะครับมันพันข้าวเหนียวเชื่อม เป็นมันที่แบบว่าเชื่อมแล้วเหนียวหนึบแน่นบอกเลย แข็ง <laughs> อร่อยอร่อยเคยเคยกินแล้วอร่อยนะครับวันนี้ก็เอาหัวมันมาอัปเดตให้ดูนะครับจาก ผลของการที่เราบำรุงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ปีนี้ก็คือฝนตกชุกไปหน่อย นะฮะแทบไม่ได้หายใจหายคอกันเลยทั้งมันและ ทุกพืชอะถั่วมันนะฮะดีอยู่อ้อย อ้อยเนี่ยคือไม่ต้องกลัวเลยมัน งาม งามมากนะ แล้วก็ส่วนมันแว็กซี่เนี่ยคือเป็นพันธุ์ที่แบบว่า ทนทนนะครับทนไม่ค่อยเน่าถ้าไม่แช่จริงๆไม่เน่านะฮะอันนี้ก็นี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจถอนนะอันนี้เห็นเลยไม่ไม่มีดินเห็นไหมมันโผล่มาเนี่ยอีหัวเนี้ย มันก็กำลังลงหัวอยู่ตอนนี้มันกำลังลงหัวอยู่เพราะว่ามันหกเดือนละมันก็เริ่มลงหัวละแว็กซี่หัวจะช้า แต่มาแน่นอน สำหรับผมพอใจไหมห้าหัว ขอสักหกเจ็ดนะ แต่ก็ถามว่าดีไหมก็คือ ผมว่าโอเคนะ ห้าหัว ถ้าได้อายุก็คือต้องไปมากกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็ก็ยาวอยู่นะดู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 เป็นซอกอะ สองขวดสองขวด สองขวดน้ำนี้ต่อกัน หกร้อยมิลลิลิตร นะ หกร้อยมิลลิลิตรต่อกันสองขวด ถามว่าความพึงพอใจแค่ไหนคือสำหรับผม ยังไม่ดก นะครับยังไม่ดก แต่ทุกปีที่แล้วขุดมาห้าหัวหกหัวถือว่าใช้ได้เพราะว่าอย่างน้อยต้นหนึ่งยังมีห้ากิโลกรัมเป้าเราก็สัก หก ปีนี้อยากจะสักหกเจ็ดนะฮะ ถ้าได้หกเจ็ดนี่โอเคมีโอกาสที่จะก้าวหน้านะครับเพราะว่าปีที่แล้วผมทำได้ประมาณ ห้ากิโลแต่แต่ปีนี้ผมบำรุงถึงถึงหรือเปล่าไม่รู้ผมก็บำรุงเยอะ นะครับแล้วก็ฉีดปุ๋ยหัวเยอะแล้วก็ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเม็ดนะปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกสิบประมาณกระสอบกระสอบกว่าๆนะ เดี๋ยวมาดูผลเดี๋ยวเดี๋ยว ปีหน้าต้นปีหน้าประมาณมกราอย่ามาดูกันว่าแว็กซี่ผมจะได้ไร่ละกี่โลนะครับวันนี้ผมตั้งใจมากครับเป็นมันที่เขาประกันราคา ไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้ขายได้แน่นอนเพราะว่าผมไปขายมาแล้วถ้าใครติดตามคลิปผมก็จะเห็นว่าผมขายมาแล้วนะครับแต่อาชีพหลักผมก็รับจ้างฉีดยานะฮะหว่านปุ๋ยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตแค่นี้อย่ามาดูอีกทีนะฮะนี่ แว็กซี่หกเดือน ครับอันนี้หัวใหญ่ใหญ่ลองมาหน่อย แล้วก็ลองมาแล้วก็ เล็กแล้วก็อันนี้หัวไม่โตเนื่องจากมันเอียงอยู่เงี้ย ผมคิดว่าเอ้ยมันไม่มีหัวหรือเปล่าถอนออกมาดูโอ้โห ก็ก็ก็ปลื้มนิดนึงครับเพราะว่ามีหัวใหญ่จริงๆเลยมีมีละรู้ละมีหัวใหญ่ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับใครที่สนใจจะปลูกมันแว็กซี่ก็ เอ่อคอมเมนต์ใต้ล่างเลยครับหรือติดต่อผมได้ฮะศูนย์ เก้า แปด หก แปด ห้า ห้า เก้า สาม ห้านะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ